สวัสดีครับนี่คือเกม Terraria นะฮะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Terraria ให้คุณได้ดูกันนะ ว่ามีอะไรบ้าง
มีอาเบะอยู่หนึ่งตัว
ถุย สารนี่คือ featuring กับคุณฟุกนะฮะเขาไม่เล่นนะเขาแม่งมานั่งยุ่งอะ นี่คือ NPC ในบ้านนะ
กูเหรอ
ถุย NPC ฮะจะมีกระต่ายมี
อาเบะ
ถุย โอเคฮะนี่ผมกำลังจะขุดลงไป ในนรกนะฮะ
ฮะ ล้างอาเบะเหรอ
ไม่มีของ เบะหน้าลูก นี่ผมเล่นมานานนะนะ ของจะเต็มหมดเลยไอ้ของจะโหดหมดเลย เล่นมา บอกไม่ถูกตั้งแต่อะไรวะ Steam มันลดราคากับ Terraria นะ นี่คือสร้าง world ใหม่นะครับ ข้อดีของ Terraria ก็คือ ของที่อยู่ในตัวละครจะไม่มีทางหายนะถ้าเราไม่ลบ
เหรอ
ใช่ใช่ กับ ถ้าเราลบ world ทิ้งของก็หายไอ้เชี่ย
จริงดิ
นี่คือผมแปลงร่างนะถ้าผมอยู่ในน้ำผมจะแปลงร่างได้ โอเคเราจะลงไปในนรกกัน
แปลงร่างเป็นตัวอะไรอ่ะ
นะ แปลงเดี๋ยวผมก็ลองดูคลิปที่กูอัพโหลดแล้วกัน
ไม่แชร์สกรีนอ่ะ
<laughs> ไม่เอาขี้เกียจ นี่ฮะเรากำลังจะลงไปนะ ไปดูข้างล่าง
แอนิมาเซียอะไรอยู่
จะร้อนหรือไม่ อะไรอะ
เกมแอนิมาเซียเลย
What the fuck โอ้ไม่เจอกล่องของขวัญนะเอ้ยกล่องทองแมวอ่ะ โอ้โอเคเอาไว้กลับบ้าน
เกมหลอนๆแล้วไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยได้
<coughs> เพราะมันจะกลัวขี้หดตอนหายกันเลยนะทีเดียวเชียว
อ๋อเปล่าหรอกเหมือนไม่รู้ดิชอบเจ็บหน้าอกบ่อย
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
จะวายจ้ะ อ้อผีหลอก
เห็นหน้าเองแล้วตกใจอะ
ถุยอ่ะ โอ้เย่ แม่ง ซึ่งนรกนี่ขุดนานมากอะกว่าจะไปถึง ไม่เหมือน Minecraft แบบ Minecraft แม่งมีประตูนรกไงฮะ แต่ Terraria ไม่มีประตูนรกนะ เราต้องขุดลงไปเอง
เออมีการต่อบล็อกขึ้นไปสวรรค์ป่ะ
ไม่มีอ่ะไม่มีสวรรค์ มีนรกเอาไหม
โอ้ยแม่ง
โอ้ย
ทำไมว่า Minecraft แม่งก็ไม่มีเฮียนี่ก็ไม่มีอีก
อันนี้มี ไม่ดูงั้น เฮ้ยของเต็มเหรอ โอ้ยเชี่ยของเต็ม
อะไรกู อะไรกูไม่ได้เล่นด้วยของจะเต็มได้ไง
วันนึงของเต็มเก็บของไว้เยอะ ไม่เอาเลยพวกนี้ผมไม่เอาเลยนะจ๊ะ มีของดีอยู่แล้ว
ตอนนี้ผมกำลังนั่งวาดรูปคุณพีอยู่
เพื่อไปทาเคชิ
เอาเฮียตาเบี้ยว
โอ้ แม่งเอ้ย นี่ถ้าเจอลาวาก็แสดงว่าจะใกล้ถึงนรกแล้วนะ ไปเป็นเมือง
เหรอ
นอนอยกอยาลอนอยกอ เอาสักครู่นะเอาแมวเฮียอะไรช่างมัน อะไรวะ ว้าวเราเจอเมืองเห็ดนะฮะ เป็นเห็ดใต้ดิน
จะมุดรูมมา
เนี่ยเจอเมืองเห็ดแล้วนะ
มุช มุชรูมเจอป่ะ
ไม่รู้ไม่เจอเจอแต่เมืองเห็ด <coughs>
มุชรูมนี่มาจาก Minecraft นะ
เฮ้ยเสียงไมค์เบา เบาลงวะหรือว่าอะไร
ไม่ใคร
อะไรนะ
ไม่ใคร
เสียงไมค์กูเนี่ยเบาวะ
เปล่า
โอเค ชอบเบาเองไม่รู้เป็นไร
อินดี้
โปรแกรมแม่งปรับให้เองกวนตีนมาก
อินดี้
มันกลัวเมาไมค์จะเสีย
มันอินดี้
นี่อะไร ว้าว โอ้ยกูเมื่อยมือมากเลย ขุดนานแล้ว นี่ถ้าไม่มีเครื่องเจาะนี่ขุดเป็นชาตินะฮะกว่าจะถึงนรก
โอ้โหมีเครื่องจอด้วยเหรอเทอร์เรีย
เดี๋ยวเอาให้ดูแล้วเดี๋ยวอัพโหลดให้ดู ลง YouTube อ่ะ
เอาคิ้วหนาประมาณ15แล้วกัน
เชี่ยอยากเมื่อยนี่ที่มีแสงสว่างได้เพราะเป็นยานะ ยานี่จะหา
ยาลาเนก้า
ได้จากกล่องสมบัติไม่ก็ แถวบ้านโหล ตอนนี้ราคาอยู่ที่300 กว่าบาทนะ 9.99 เหรียญ ซื้อได้ที่ Steam
ส้นตีนมั้ง
เว้ย
ส้นตีน
อู้ย โคตรเมื่อย น้ำแม่งก็ลงมาอยู่น่ะดีนะที่มีของดี ไม่งั้นตายแล้ว
แชร์สกรีนหน่อยเด้
อะไรนะ แชร์ไงวะสกรีน
ก็ไปที่สกายมันมีรูปบวกอะ
ยังไงอะ ยังไงวะ
สกายมันจะมีบวกเนี่ย
แล้วก็
ซีนสกรีนเอย share screen
เราจะเห็นด้วยเหรอว่า เราทำอะไร
เอ็งลองออกจากเกมก่อนดิดูดิ
ออกหาและถ่ายอยู่
เออ stop แป๊บนึง
เดี๋ยวค่อยออก
เนี่ย share screen อยู่เนี่ย
แป๊บนึงเดี๋ยวขอพักการถ่ายสักครู่นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันเลยนะฮะขุดลงไปเรื่อยๆ แม่ง ไอห่าคนที่คุยสกายด้วยมันบอกให้ share screen นะฮะ ดูเพลินไหม เดี๋ยวกูจะไอเชี่ยอะไรเนี่ยไอเชี่ยมืด อ๋อต้องกินยานะฮะถึงจะเห็น
นานมาก
ไปละหนอนมาละหนอนมาละหนอนมาละ ไม่มีละ
นี่แปลงร่างเหรอ
ก็เนี่ยก็กูมีของไงเห็นป่ะ ถ้าโดนน้ำมันจะแปลงร่าง
ชอบ Minecraft มากกว่าว่ะ
แต่มีของอันเนี้ย เนปจูนเนี่ยเนปจูนเชล
Minecraft มันโฮเนอร์ดี
เราตอนนี้เราเริ่มเจอลาวานะฮะ ก็คือจะใกล้ถึงนรกแล้ว
อ๋อจากนั้นก็เอาน้ำมาเทใส่เป็น obsidian ใช่ป่ะ
เนี่ยนะ เยี่ยเอาน้ำมาแล้ว โอเคเราต้องหลบต่อ หลบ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  คือ
นั่นเหรอเห็นลาวาแล้ว
เรื่องของโคตรเยอะเลย ทิ้งเหอะ ทองหาทิ้งหมดมีของดีเยอะละ
ถ้าเป็น Minecraft แม่งโคตรน่าเสียดายเลย
อะไรอะ
ถ้าเป็นใน Minecraft นี่แม่งโคตรน่าเสียดายเลย
เราจะขุดไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมจะเอาน้ำไปด้วย <laughs> เอาไปดับลาวา นี่อ่ะ ชิบหายแล้วแล้วกูจะลงไงเดี๋ยวนี้ โอ้ยเชี่ยจะ
ใช้คอมเพรสเซอร์แอร์
เอาไงดีวะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เกี่ยวอะไรวะ
มา ลบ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 
เอาให้กูหลบทำไมกูไม่ได้อยู่ในเกม
เปล่าขุดดินอยู่ โอเคเนี่ย ลงไปเรื่อยๆ
ที่แน่ที่แน่เกมนี้คุณจะไม่มีการได้เล่นโหมด multi แน่นอน
อะไรนะ
ที่แน่เกมนี้จะไม่มีการได้เห็นโหมด multi แน่นอน
อะไรนะ
ที่แน่ในเกมนี้จะไม่เห็นมีในการถ่ายในโหมด multi แน่นอน
ทำไม
กูไม่เล่น
มึงต้องซื้อกูบังคับมึง กระโดด
เดี๋ยวเรายังไม่คืนเลย
โอ้ไม่คืนเว้ย แม่มีการทวงอีกไอ้สวด
อ้าวให้รู้ไงให้คนดูรู้ไงว่า
เกรียนมากเพื่อนเลยกูจะฆ่ามึงไอ้น้องชาย
อะไรใครลูกพี่ลูกน้องเอง
โอ้ยไม่น่าวูดูมาเป็น
กูดูเลย
จะมาเรียกบอสเลย เกมนี้มีบอสด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ Minecraft ก็มีครับ
บอสอะไรวะ
Ender Dragon ไง
ถุยตัวเดียวนี่แม่งมี กี่ตัว <coughs> เราจะขุด เข้าไป
ลาลา
โอ้กูขุดเมื่อยนะ โอ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูเดี๋ยวหาจากข้างล่างเอาดีกว่า มันมีกากอยแม่งบินมา ว้าว
อาคอย
อึ๊บตรงนี้กัน ทำเลนี้ วิเชียลาวา ว้าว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  โอ้เปื่อยนะเปื่อย อุ๊ย ปั่นหัวแตก
เป็นไรลาว
อุ้ยเฮียลาวาทั้งนั้นเลยเอาไงดีเนี่ย โอเค น้ำละ
ตะโกนออกไปดังๆว่าเจอลาเนกา
ชิบหายแล้วข้างล่างเป็นลาวาหมดเลย
เออแค่เนี้ยมันก็หนี เฮ้ยตะโกนไปว่ายาลาเนกา
เกี่ยวไหมเนี่ย
เกี่ยว ตรงไหนไม่รู้
ไม่เกี่ยวเลย
ไม่รู้เด็กคลาสเกมคนเดียวมันแม่งไม่ค่อยมีอะไรพูดจริงๆนะ
มันต้องหาคนฟีเจอริงด้วย
ไม่ใช่มันต้องหาคนมาตบมุก
นั่นเด็ก
เหมือนกินทามะมันต้องแบบ อย่างกินโทกิอ่ะคือคน ปล่อยมุก ไอชิมาจิอ่ะคนตบมุก
อ่าฮะ
เออมันต้องหน้าที่อย่างนี้
มันเป็นหน้าที่
เออแม่งกลายเป็น obsidian ด้วยว่ะ
ไหนบ้าบอกว่า
อะไรกว่าแม่ค้าว่ะแม่ง
โอ้
เห็นแม่งขุดมานานแล้ว
กูเมื่อยมือแล้วเนี่ยปวดมือพักมือไว้นึง เอาต่อ
นี่สรุปจะนอนกันตอนตี 2ใช่ไหม
เออตี 3มั้ง ดูเอ้ย
โอ้โหกูไม่ไหวว่ะ
ดูว่ายน้ำ เออ ลาลาลา
ป่านนี้เพื่อนกูแม่งดูอนิเมะ จนในนี่แล้วมั้ง
อะไรวะหลับวะ
แม่งเด็ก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 ฉลาดเด็กขยันนะเว้ยจริงๆ
อ่าฮะ
แม่งติดอนิเมะ
อนิเมะล่ะโป๊เฮนไทอีคือ
ไม่ใช่เอ็นไทไม่ใช่เฮนไตเว้ย
อ๋อเหรอ
เออ อะไรอะเป็นแบบการ์ตูนเรื่อยๆพวกโมเอะโมเอะอย่างเงี้ยเออแม่งจะดู
นั่นไง นั่นไง ใช่เลย
แล้ว แล้ว แล้วทีเนี้ยก็คือมันจะมีพวกแบบไม่ทำกันบ้านใช่ป่ะ
อ่าฮะ
จะมีนี่เว้ยแฟลชไดรฟ์ถือแฟลชไดรฟ์ล่อ
เออ
มันก็ให้งานยืมละ ซื้อแฟลชไดรฟ์ล่อข้างในเต็มไปด้วยอนิเมะ แค่นี้มันก็แค่นี้ก็ได้ลอกงานแล้ว
นั่นคือใจนะเนี่ยฮะใจหัวใจที่ทำให้ เลือดตัวเองเพิ่มมา เต็มได้แค่400นะฮะเลือด
ไหนวะ
นี่ไงเห็นปะเลือดเต็มได้แค่400
เออ
มาครั้งแรกอ่ะ มาครั้งแรกหัว มันจะเต็มได้แค่100เดียว เราต้องหาไอ้รูปปั้นหัวใจเนี่ยรูปปั้นหัวใจเนี่ย เห็นปะวะ ไม่อาจจะเห็นเดี๋ยวขึ้น
ไหนวะ
ผมให้ดู อะไรที่
โอ้ยทำไมครับแม่งน่าจะมีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์มาว่ะแม่ง
นี่
ภาคไปอ่ะ
อันนี้มีเต็มอ่ะ นี่คือหัวใจนะเห็นไหมเนี่ย ซึ่งผมจะไม่เก็บนะครับ
อ๋อ
มันสามารถเพิ่มได้ครั้งละ20จนเต็มที่400ตอนนี้ผมได้ถึงนรกแล้วนะเห็นไหมฮะ สภาพนรก เสียงเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับ
ไม่ได้ยินว่ะ
นี่ผมไม่ปีกนะเอาไว้บิน
โอ้โหสวดตัวเฮียอะไรวะ
ขังข่าวไฟกับกากอย โอ้ น้ำแม่งตามมา
แม่ถ้าเป็นในไมน์คราฟนี่แม่งก็
นี่คือนรกนะ นี่กำลัง
ถ้าเกิด
อะไรนะ
ถ้าเกิดเป็นในไมน์คราฟนี่มันต้องโกงอย่างเดียวเสกน้ำ น้ำแข็งด้วยนะ
ลาวาทั้งนั้นน่ะข้างล่างเนี้ยดูดิ เดี๋ยวพาไปดูให้พาไปดูในห้อง
มึงต้องบินใช่ไหม
ต้องลงไปเอง
มันต้องมีปีกใช่ไหม
เชี่ยเชี่ย อันนี้ต้องระวังนะครับไอหินเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใส่ชุดของโมเทนเนี่ยมันจะร้อนเห็นไหม เนี่ย
อาโบเคน
ไอหินเฮียเนี่ย ทำเฮียไม่ได้เลยแต่ทำของ ทำพวกของโหดมากเห็นไหม แต่ถ้าเราไปโดนมันจะร้อน
สร้างบ้านดิ
เจออีกแล้วฮะ ส่วนมากในนรกจะมีรูปปั้นหัวใจเยอะมาก
หิน อ๋อส่วนใหญ่จะมีพวก netherrack กับ glowstone ครับ
นั่นมัน Minecraft อะอีห่า เหี้ยยิงเป็นสายโอ้เจออีกแล้วนะฮะ เนี่ยถ้าใครลงมาในนรกนี่ จะมีสิทธิ์หัวใจเต็ม400ดวงนะ เอ้ยเต็ม400เลือดอะเลือดเต็ม400
กูว่าตาย
เห็นปะตายก่อนจริงๆถ้าเลือด100เดียวแม่งมาตาย นี่ฮะหัวใจนี่เจออีกแล้วนะครับข้างล่าง และนี่คืออะไรวะ
กูเดาถูกด้วย
เตาหลอมนะครับ ซึ่งผมจะเก็บเอาไปด้วย
เหรอ
โอเค
เหรอ
อ้าวเชี่ยเต็ม ลบก่อน ไม่เยอะอีกแล้วอ่ะไม่เอา
พรุ่งนี้เตรียมตัวรับชมเตรียมตัวดูรูปที่วาดจากลุงพีได้เอ๊ะวาดรูปลุงพีเออ ไม่ใช่จากลุงพี
นี่มาเฉลยไอ้นี่มาอะไรวะโฆษณาเหรอ นี่มึงมาโฆษณา
ไม่รู้
channel กูใช่ไหม
กูโฆษณา channel มึงเหมือนกันวะหรือเปล่าตอนไหนวะ
ไปกดไลค์ด้วยไอซินดิเคตเนี่ยโอ้ยเชี่ยร้อนร้อนร้อนตายตาย
อ๋อกดไลค์ให้ช่วงแรก
อุ้ยเชี่ยเกือบตาย
แต่ทีนี้ก็มันโดนกบไปแล้วไงกูเลยไม่รู้ว่ามึงอัพ
อ๋อมึงก็ไปดูอัปเดตป่ะ ไปดู channel อ่ะ โอ้ยเมื่อไหร่ไอ้วูดูจะมาวะเนี่ย
วูดูวูดู
เครียดทำเองอ่ะ
พีจีอุบุนตู
ทำเองไอ้สัตว์เอ้ยแม่งจะตายอยู่แล้วเมื่อกี้เกือบไป ไอ้พวกหลอดเลือดนี่จะ cooldown นานมากเลยนะผมโคตรเบื่อเลยแบบเนี้ย จะตามมาหาพ่อมึงเหรอ เจอหัวใจอีกแล้วไอ้สัตว์เอ้ยตายตายตาย โอ้ยเหี้ย
ชุดหายชุดหาย
ไอชุดไม่หายพอตายแล้วของไม่หายเว้ย ของไม่ร่วงหมดอ่ะของไม่ร่วงหมดอ่ะพอตายอ่ะโอ้โหมึงดูสภาพดิมาไกลๆตายของหายชิบหายอีก
โอ้ไม่หนุกเลย
ต้องลงมาอีกโอ้งานงอก มันจะมี
สรุปเกม Terraria ก็เป็นแค่อะไรวะเนี่ย
มันจะมีปรับโหมดเป็น softcore hardcore medium core
ขึ้นหลุมดิโยกลับบ้าน
เดี๋ยวเนี่ย ไม่กลับอ่ะ
ร้อยตายก่อนเนี่ย
ระหว่างตอนขากลับเราก็ไอ้อ้าวเหี้ยยาหมดไปนึง